เรื่องราวของท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรนั้น นับว่าเป็นวีรสตรีคู่แรกในยุครัตนโกสินทร์ที่ทางการได้มีการปูนยศให้กับสตรีผู้มีความกล้าหาญนับเนื่องจากสงครามเก้าทัพที่ไทยรบกับพม่า การศึกครั้งนั้นนับเป็นการศึกที่ยืดเยื้อและการจัดทัพของพม่าก็แตกต่างจากศึกครั้งที่เคยมีมา นั่นก็คือการเข้าตีหัวเมืองต่างๆของสยามเวลานั้นพร้อมกันหลายทาง ตั้งแต่หัวเมืองเหนือจรดใต้ เป็นการศึกครั้งใหญ่นับแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี และการสงครามที่เมืองถลางคราวที่ท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรได้รับแต่งตั้งนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการศึกสงครามเก้าทัพด้วย ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงวีรกรรมของทั้งสองท่านจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามฟังกันเลยครับ สำหรับประวัติของท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรนั้น นามเดิมคือคุณหญิงจันและคุณหญิงมุก เป็นบุตรีของเจ้าเมืองถลาง มีชื่อเรียกตามถิ่นที่ตั้งของเมืองถลางสมัยนั้น ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านตะเคียนว่าจอมร้างบ้านตะเคียน มารดาชื่อหมาเซียมีเชื้อสายเจ้าเมืองไซบุรี บางก็ว่าน่าจะสืบเชื้อสายมาจากชาวมาลายูที่นับถือศาสนาอิสลาม แต่ก็ยังคงมีปัญหาขัดแย้งในเรื่องชาติกำเนิดและสายตระกูลของท่าน เนื่องจากเอกสารบันทึกไว้ไม่ตรงกัน และท่านหญิงจันและท่านหญิงมุกยังมีน้องสาวน้องชายร่วมบิดามารดาอีก3คน ท้าวเทพกษัตรีหรือคุณหญิงจันนั้นเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยาราวปีพ.ศ. 2280 เมื่อเจริญวัยเป็นสาวได้สมรสครั้งแรกกับหม่อมศรีภักดีหรือภักดีภูธรบุตรจอมนายกองเมืองนครศรีธรรมราชมีธิดา1คนคือแม่ปรางและบุตร1คนคือนายเทียนและเมื่อหม่อมศรีภักดีถึงแก่กรรมคุณหญิงจันนั้นก็อยู่เมืองถลางต่อมา ต่อมาเมื่อพระกบุรีขันอดีตเจ้าเมืองกระชุมพรได้รับยศเป็นพระยาพิมลเจ้าเมืองถลางจึงได้มาแต่งงานกับคุณหญิงจันมีบุตรธิดาด้วยกัน5คน ครั้งเมื่อพระยาพิมลได้ไปเป็นเจ้าเมืองพัทลุงคุณหญิงจันก็ยังคงอยู่ที่เมืองถลางภายหลังจากกลับมาเป็นเจ้าเมืองถลางจึงกลับมาอยู่กับคุณหญิงจันอีก ส่วนท้าวศรีสุนทรหรือคุณหญิงมุกนั้นไม่พบหลักฐานรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของครอบครัว บ้างว่าสมรสกับนายอาจเป็นพระประหลัดแต่ไม่มีบุตรด้วยกันและบ้างก็ว่าท่านน่าจะไม่ได้สมรสดังนั้นในส่วนของรายละเอียดหลักฐานที่ปรากฏจึงเป็นเรื่องราวของท้าวเทพกษัตรีเสียเป็นส่วนใหญ่ เอกสารหลักฐานที่เกี่ยวกับเมืองถลางและที่มีผู้ศึกษาไว้ได้ปรากฏความว่าท่านผู้หญิงจันนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมหรืออย่างน้อยก็รับรู้ความเป็นไปนะครับของการปกครองและเศรษฐกิจของเมืองถลางอยู่ไม่น้อย ซึ่งเรื่องที่เข้าไปเกี่ยวข้องนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับราชการเมือง ดังมีในจดหมายที่มีไปถึงฟรานซิสไลท์หรือพระยาราชกัปปิตันซึ่งเป็นพ่อค้าชาวอังกฤษผู้อยู่เมืองปีนังจดหมายดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าทางเมืองถลางและเมืองปีนังซึ่งเจ้าเมืองคือฟรานซิสไลท์ที่ในจดหมายของท่านผู้หญิงเรียกว่าลาโตหรือลาโตนี้ดูจะมีความสนิทสนมกันอยู่พอสมควรนะฮะ ส่วนในด้านวีรกรรมของท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรนั้น ก็เกิดแต่สงครามเก้าทัพดังที่เกริ่นไปซึ่งสงครามไทยกับพม่าครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าประดุงขึ้นครองราชย์และหวังจะยกทัพมาถล่มรัตนโกสินทร์โดยจัดทัพยกมาถึง9ทัพเข้ามา5เส้นทางโดยมีกองหนึ่งยกมาทางใต้มีทั้งทัพบกและน้ำเข้ามาตั้งทัพที่เมืองมะริดก่อนแล้วตีหัวเมืองภาคใต้ของไทยจากชุมพรไปสงขลาทางเรือนั้นตีตั้งแต่หัวเมืองในชายฝั่งตะวันตกนับแต่ตะกัวป่าถึงเมืองถลางส่วนทัพอื่นๆคือทัพที่2จนถึงทัพที่9ก็เข้าตีตั้งแต่ภาคกลางและภาคเหนือมีกำลังพลถึงราวแสนคน กล่าวกันว่าการศึกครั้งนี้นั้นทางเมืองหลวงไม่ได้ยกมาช่วยทางใต้ทำให้พม่าสามารถตีเมืองทางใต้ได้หลายเมืองโดยเฉพาะเมืองตะกั่วทุ่งตะกั่วป่าและต่อมาได้เข้าล้อมเมืองถลางไว้ซึ่งทางเมืองถลางก็เตรียมตัวรบอยู่บ้างเพราะได้ทราบข่าวการมาของพม่าอยู่บ้าง นอกจากนั้นนะครับกลอุบายศึกที่พม่าใช้มาตลอดเส้นทางเดินทัพและทำให้ตีหัวเมืองต่างๆแม้แต่เมืองนครศรีธรรมราชก็โดนก็คือการที่พม่าให้เชลยไทยตะโกนร้องบอกว่ากรุงเทพเสียแก่พม่าแล้วซึ่งได้ผลนะครับเพราะทางกรุงเทพก็ไม่ส่งกำลังมาช่วยทางใต้ในเวลานั้นแม้จะรายงานให้ทางกรุงเทพทราบตั้งแต่ก่อนที่พม่าจะยกมาแล้วทำให้ผู้คนอพยพหนีพม่าจึงได้เมืองนครศรีธรรมราชโดยง่าย เมื่อมาถึงถลางพม่าไม่สามารถตีได้เพราะเมืองถลางต่อต้านอย่างเข้มแข็งในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์กล่าวถึงในการรบกับพม่าในสงครามเก้าทัพทางใต้ว่าเมื่อยี่วุ่นแม่ทัพพม่ายกทัพเรือลงไปตีเมืองตะกัวป่าตะกัวทุ่งแตกแล้วก็ยกพลเข้าล้อมเมืองถลางดังที่ระบุไว้ในพงศาวดารว่า แล้วเมื่อกองทัพพม่าไปถึงเมืองถลางนั้นพระยาถลางถึงแก่กรรมเสียก่อนแล้วยังหาได้ตั้งเจ้าเมืองใหม่ไม่และจันพญาเจ้าเมืองถลางกับน้องหญิงคนหนึ่งชื่อมุก คิดอ่านกับกรมการทั้งปวง เกณฑ์ไพร่พลตั้งค่ายใหญ่สองค่าย ป้องกันรักษาเมืองเป็นสามารถ และตัวภรรยาพระยาถลางกับน้องหญิงนั้น องอาจกล้าหาญมิได้เกรงกลัวย่อท้อต่อข้าศึก เกณฑ์กรมการกับพลทหารทั้งชายหญิง ออกระดมยิงปืนใหญ่น้อยนอกค่ายกับพม่าทุกวัน ทัพพม่าจะหักเอาเมืองไม่ได้ แต่สู้รบกันอยู่ประมาณเดือนเศษ พม่าขัดเสบียงอาหารลง หักเอาเมืองไม่ได้ ก็เลิกทัพกลับลงเรือไป ก็คือในขณะนั้นนะครับ พระยาพิมลเจ้าเมืองถลาง สามีของคุณหญิงจันทร์นะครับเพิ่งถึงแก่อนิจกรรมไม่นานนะครับ จึงไม่มีใครบัญชาการรบ คุณหญิงจันทร์และก็คุณหญิงมุกน้องสาวนะครับ จึงจำต้องเป็นผู้นำในการป้องกันเมือง โดยคุณหญิงจันทร์ได้รวบรวมผู้คนรวมทั้งอาวุธปืนน้อยใหญ่ เข้าประจำค่ายของเมืองถลางได้ต้านทานทัพพม่าอยู่ได้ถึงเดือนเศษ นอกจากนั้นข้อมูลในหนังสือประวัติท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร หรือประวัติตระกูลณถลาง กล่าวว่า ผู้หญิงจันทร์กับคุณมุกได้มีอุบายถ่ายเทคนเข้าออกในค่ายทั้งสอง ลวงข้าศึกว่ามีกำลังมั่นอยู่เสมอ พม่าจึงไม่กล้าโจมตี ได้แต่ล้อมเมืองอยู่นาน เป็นการหน่วงเหนี่ยวไว้ให้ขาดเสบียง อีกทั้งยังมีการจัดกองกำลังออกรังควานพม่าที่ออกลาดตระเวนหาอาหาร จนพม่าบาดเจ็บล้มตายเป็นประจำทุกวัน เมื่อพม่าไม่เห็นช่องทางที่จะตีเมืองถลางให้แตกได้นะครับ ประกอบกับขาดเสบียงอาหาร และเกิดความปั่นป่วนขึ้นในกองทัพ รวมไปถึงความอ่อนล้าจากการทำสงครามและการเดินทาง นอกจากนี้ตลอดเวลา1 เดือนที่ล้อมเมืองถลางไว้ พม่ายังสูญเสียกำลังคนไปอีกประมาณ 300-400 คน จึงยกกองทัพกลับพม่าไปเมื่อวันจันทร์ขึ้น 14 ค่ำเดือน 4 ปีมะเส็ง ตรงกับวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2328 แต่จากศึกถลางครั้งนั้นนะครับแม้บ้านเมืองจะรอดพ้นจากการยึดครองของพม่าไปได้ แต่ก็มีสภาพบอบช้ำจากภัยสงครามอย่างมาก ท่านผู้หญิงจันทร์ต้องรับภาระกอบกู้สถานการณ์ทุกด้าน ตั้งแต่การจัดหาข้าวปลาอาหารสำหรับชาวเมือง ไปจนถึงการฟื้นฟู การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน ซึ่งมีการทำเหมืองแร่ดีบุกเป็นสำคัญ ท่านผู้หญิงจันทร์ในฐานะภรรยาเจ้าเมืองนะฮะได้มีหนังสือไปถึงพระยาราชกัปปิตัน หรือฟรานซิสไลท์เจ้าเมืองปีนัง เพื่อแจ้งข่าวเรื่องศึกพม่าและขอความอนุเคราะห์เรื่องเสบียงอาหารของชาวเมืองที่กำลังขาดแคลน และเพื่อเตรียมการป้องกันการรุกรานจากข้าศึกที่อาจจะเข้ามารุกรานอีก และด้วยวีรกรรมครั้งนั้นนะครับทำให้ท่านทั้งสองได้รับโปรดเกล้าให้คุณหญิงจันทร์เป็นท้าวเทพกษัตรี และหญิงมุกเป็นท้าวศรีสุนทร และต่อมาพระยาทุกขราชหรือเทียน ลูกของคุณหญิงจันทร์ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระยาเพชรคีรีพิชัยสงคราม พระยาถลาง ในราวพ.ศ. 2331 สำหรับบั้นปลายชีวิตมีผู้กล่าวว่าทั้งสองวีรสตรีพักอาศัยอยู่กับพระยาเพชรคีรีพิชัยสงคราม จนเข้าสู่วัยชราภาพและถึงแก่อสัญกรรมโดยสงบ และเพื่อเป็นการยกย่องวีรกรรมของท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรให้จารึกในจิตใจลูกหลานเมืองถลางและของชาวไทยด้วยนะฮะ ทางการได้ตั้งนามสถานที่ตั้งเมืองถลางเมื่อครั้งศึกพม่าว่าตำบลเทพกษัตรีและให้รวมตำบลท่าเรือกับตำบลลิพรตั้งเป็นตำบลชื่อว่าศรีสุนทร นอกจากนี้ยังได้สร้างอนุสาวรีย์ของวีรสตรีแห่งเมืองถลางไว้ที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นเครื่องหมายและอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญของสตรีในประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกแห่งหนึ่งด้วย
วันอาทิตย์เดือน 12 แรม 9 ค่ำปีมะเส็ง จุลศักราช 1147 ตรงกับวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2328 เมืองกาญจนบุรี ได้ส่งใบบอกแจ้งข่าวศึกถึงทางกรุงเทพว่า บัดนี้ พม่าได้ยกทัพใหญ่ แยกเป็นหลายทัพ กำลังไพร่พลนับสิบหมื่น มุ่งมาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ หมายจะมาตีไทยให้ย่อยยับ
นำเรื่องราวบนแผ่นดินนี้วีรสตรีที่มีความกล้าหาญ ผู้คนเอ่ยนามผู้คนกล่าวขานถึงความรักชาติแผ่นดินไทย เมื่อพม่ายกมาก้าวทัพคอยตั้งรับต้านทานไม่ไหว แผ่นดินทลางถึงพาวอดวายหากไร้คนคอยปกป้อง รวบรวมพวกชาวบ้านตามแผนการที่หมายมัน ออกอุบายให้หวาดหวั่น ตีพม่าให้แตกพลัน ถอยทัพไป ท่านผู้หญิงจันทร์และคุณมุกเดินรุกก้าวไม่ถดถอย ถึงกำลังจะน้อยแต่ก็ยังคอยสร้างขวัญสร้างกำลังใจ เมื่อได้เกิดบนแผ่นดินนี้ให้หลีกหนีถอยร่นไปไหน ขอตายแต่ตัวให้เมืองคงไว้มีจิตใจเหนือยิ่งสตรี ด้วยใจที่กล้าแกร่ง สองแรงช่วยฟันฝ่า บุกตะลุยไปข้างหน้า ให้ข้าศึก ได้รู้ว่า ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร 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 รวบรวมพวกชาวบ้าน ตามแผนการที่หมายมัน ออกอุบายให้หวาดหวั่น ปีพม่าให้แตกพลัน ค่อยทำไป สองวีรสตรี นามนี้เกิดต้องเกรียงไกร รักชาติแผ่นดินไทย กอบกู้แผ่นดินทลาง สองวีรสตรี นามนี้ขอเธอทูลไว้ เชิดชูเกียรตินามให้ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร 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 ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร